อ่าลุงป๋องนี่เพิ่นจังไดครับเพิ่นเพิ่นแปลเลขแม่น
เพิ่น แปลเลขแม่นแปลปกสลากลอตเตอรี่
แปลปกฉลากลอตเตอรี่อ๋อ
แม่นแปลนี่แปลตามปกนี่แหละ แล้วก็คำนวณเป็นตัวเลขตัวเลขออกมาเลย
ครับผม อืม เรียกว่าเอ่อคุณพ่อเพิ่นแม่นเนาะครับแม่น
แม่น เป็นคนแรกของ
อืม
ประเทศไทยก็ว่าได้แหละ
อ๋อ
ถือว่าแปลปกสลากลอตเตอรี่
แปลปกฉลากลอตเตอรี่
ครับ
มันเฮ็ดมาโดนแล้วบ่ครับเนี่ย
เฮ็ดมาได้ประมาณเจ็ดปีแล้วมั้ง
แปด แปดปีหรือ
เจ็ดแปดปีแล้วแหละ
เจ็ดแปดปีอ๋อ
เรื่อง แปลปกเนี่ย
ครับผม
ก่อน
สวัสดีครับผมสวัสดีท่านผู้ชม
มีเลย
บ่มี
นะครับผมพบกับผมบ่าวศักดิ์คักอรรถ
มีผมผู้เดียวเด็ดเลย
Channel นะครับ
เดี๋ยวนี้เริ่มเลียนแบบแน่ละ
ตอนนี้ผมอยู่ที่นะครับ
เยอะ
เยอะ
ผม อ่าร้านแผงลอตเตอรี่
ตั้งแต่มันถูกมา
นะครับผมของลุงป๋องนะครับผม
ครับ
ผู้ที่อ่าสวัสดีครับพี่คนสุรินทร์ทีวีครับ
สวัสดีครับ
อ่าลุงป๋องนี่เพิ่นจังไดครับเพิ่นเพิ่นแปลเลขแม่น
เพิ่น แปลเลขแม่นแปลปกสลากลอตเตอรี่
แปลปกฉลากลอตเตอรี่อ๋อ
แม่นแปลนี่แปลตามปกนี่แหละ แล้วก็คำนวณเป็นตัวเลขตัวเลขออกมาเลย
ครับผม อืม เรียกว่าเอ่อคุณพ่อเพิ่นแม่นเนาะครับแม่น
แม่น เป็นคนแรกของ
อืม
ประเทศไทยก็ว่าได้แหละ
อ๋อ
ถือว่าแปลปกสลากลอตเตอรี่
แปลปกฉลากลอตเตอรี่
ครับ
มันเฮ็ดมาโดนแล้วบ่ครับเนี่ย
เฮ็ดมาได้ประมาณเจ็ดปีแล้วมั้ง
แปด แปดปีหรือ
เจ็ดแปดปีแล้วแหละ
เจ็ดแปดปีอ๋อ
เรื่อง แปลปกเนี่ย
ครับผม
ครับ
อ่ะมื้อนี้ก็เป็นคลิปแรกของผมบอศักดิ์ครับอารมณ์นะครับวันนี้นะครับผม
ใช่
ลุงป๋องนะครับผมหรือว่าพ่อป๋องนะครับจะแปลปกเพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคสลากกินแบ่งของรัฐบาลไทยงวดประจำวันที่
สวัสดีครับพี่ป๋อง
หนึ่งพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก
ครับ
นะครับ
อ่ะมาฮอดแล้วนะครับท่านผู้ชมนะครับผม มาถึงแล้วนะครับ
สาม
เราก็จะ
ให้ลุงป๋องแปลปกให้เลยเนาะ
ไล่ยาวๆไปเลยนะครับให้
แปลปก
อ่ะ มาถึงแล้วนะครับ
มียาวๆไปเลยครับ
ว่าได้เอาขามาวะเจ้า ว่าได้เอาขามาวะ
มาแล้วครับ
สวัสดีค่ะ
แต่ตลอด
ครับ
ค่ะ
หมดแล้วถามว่าถือว่าเขาเขียนบ่ถือเลยเนาะ
เออ
เขาน่ะเขียนบ่ถือเลยแต่ว่า
แม่มันบ่ได้เรียงในใส่ขา มันเนี่ยบ่เห็น
แต่ว่าผมก็ว่าว่า
อืม ครับ
ถ้าเลขมันออกง่ายสุดก็ควย สี่โตคนสี่คนก็ออกซีซีเนาะ
ครับ
ครับ
นะก็เขียนไว้อยู่แป๊บปกอะ
งวดที่แล้ว
อืมงวดที่แล้วครับ
อืม
ครับ
แต่เฮาบ่เว้าเฮาเว้าซื่อๆแต่บ่เขียน
อืม ครับ
มันน่ะมาออกตัวนี้
อ๋อ ครับ
ครับ
เออก็อืมคือแต่เนาะจะแม่นเฮ็ดเส้นกันคักเนาะ ก่อนมันเกิดก่อนมันเกิด
ครับ
ครับ
เนาะไปปกลอตเตอรี่ไปใส่เนาะ
ลอตเตอรี่
จับอยู่แบบๆไปใส่เนาะ งวดนี้ เนี่ยแปลยากถือว่ายากอยู่เพราะหนึ่งเขาให้ตัวเลขมาแล้ว
ครับ
อืม
แจ้งเบาะแสยาเสพติด
อืม
หนึ่งสามแปดหกคือเขาให้มาแล้ว
หนึ่งสามแปดหก
อืม
แต่ว่าเขาจะมีให้อะไรของเขาอยู่ มันก็
หนึ่งสามแปด
ให้จำเป็นต้องเขียนเลขเขาไว้ก่อนแล้วก็หาเสริมอีก
อ๋อหนึ่งสามแปดหกคือตรงตัวสีฟ้าๆเนี่ยครับเนาะ
คือปกติตัวเก่าเขาจะให้เป็นรูปมา
เป็นปก
อ๋อ
เออทีนี้ตัวนี้มันก็เลย
หนึ่งสามแปดหก โอ้ก็แปลกๆด้วยลอตเตอรี่งวดนี้เนาะ
ครับ
มั่งวันนี้แปลเขาให้ตัวเลข
มันมีมันมีเบอร์ นี่ มันมีเลขเนาะ
เออมันให้มาเป็นเลขแล้วมันยากตัว ถ้าเขาบ่ให้เลขมามันสิง่าย
อ๋อนี่วะครับ
อืม
แต่ก็
หนึ่งสามแปด
ไม่ไปใส่นอรูปโปกเก่าจะให้ดูรูปโปกเก่าก่อน
ครับ
เดี๋ยวตอนนี้นะครับผมลุงป๋องนะครับผมกำลังหาเลขตัวเก่าให้ดูนะครับ
หาบ่เห็น หาข้อมูลตัวเออนี่ตัวเก่า ตัวเก่าก็โจทย์มันก็ควายวิ่งมันก็วิ่งสี่สี่ทั้งบนทั้งล่างเนาะ
ครับ
แล้วตัวตัวเก่าเป็นเลข
งวดที่แล้ว
เออควาย
อะไร
ต้นงวดต้นของงวดที่แล้ว
สี่คน ควายสี่ตัวคนสี่คนมันก็ออกเต็ม
อ๋อ
ควายสี่ตัวคน
เต็มสี่สี่
เนี่ย
สี่คน
ผมก็ว่าอยู่บอกว่าถ้าเลขมันออกง่ายคือสี่สี่
สี่สี่ครับ
อ๋อ
แต่ผมบ่เขียน
อืม
ครับ
ปล่อยมันออกมันก็ออกซะสาธุ
ปล่อยให้ออกออกเลย
อ่าฮะ
ไอ้งวดนี้มันก็
งวดที่แล้ว
เขาให้ตัวเลขมาแล้วมันปริศนาอยู่ก็เลยเอ้าทำไงแบบนี้
อืม
แปลก็แปลไม่ได้เพราะหนึ่งมันเขาให้ตัวเลขมาแล้ว
อืม
สองก็มีเบาะแสคำว่า สายด่วนยาเสพติด
ครับ
ยาเสพติดเบื้องต้นอาจจะมีศูนย์มาเพราะว่ามันกลมๆเนาะ
ครับ
อืม
แล้วก็ สายด่วนเน้นคำที่ว่าปปส
ครับ
ปปส
ปปส
ถ้าแปลขี้ลายก็ได้แปดแปดแล้วก็
แปดแปดแปดสี่
สอใส่หยังไหมนี่
เซสี่เซสองที
อ๋อ แปดแปด
น
อ๋อ
สอง
ะ
แปดแปดสองแปดแปดสี่
เบื้องต้น ถ้าออกตัวนี้ก็ถือว่าง่าย
ได้แปดสาม
เออแปดแปดสาม
ถ้าออกตัวนี้ก็ถือว่าง่ายนี่ผมก็แปลเป็นเรียบร้อยเบ็ดเสร็จแล้วคือเอาตัวเก่ามาใส่เลย
นี่เลย
อืม
งวดนี้จับคู่อย่างนี้เลย
หนึ่งสามแปดหกคือตัวที่เขาให้มาแล้ว
ครับ
ครับหนึ่งสามแปดหก
เบื้องต้นเราก็บอกว่า มีโอกาสที่ว่าเลขจะเป็นเบิ้ล
ครับ
นี่ตัวหลักมันคือหนึ่งสามแปดหกคือจับคู่เลย
ครับ
ครับ
ทีนี้เรามาตีคำว่าปปส
ครับ
ปปสคือแปดแปดแล้วสคืออะไร
ครับ
ศูนย์สองสามสี่
อืม
อ๋อ
ก็แบบนี้แหละถ้ามันออกง่ายสุดคือแปดแปดศูนย์
ครับ
ครับ
แปดแปดสอง แปดแปดสาม แปดแปดสี่
ครับ
อืม
ง่ายสุด
ครับ
เนี่ยถือว่าง่ายสุด
แปดแปดศูนย์แปดแปดสองแปดแปดสามแปดแปดสี่
ครับ
อ่า
อ๋อ
ถือว่าง่ายสุดคือเอาไปออกตรงๆง่ายๆสุดคือ
อืม
แปดแปดสองอืมเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวแป๊บเดียวนะ
ครับ
ถ้าถ้ามันออกตรงนะถ้าไม่พลิกกลับ เดี๋ยวนะแป๊บเดียว อ่าใบเขียนตรงไหนเนาะ เนี่ยออกตัวตรงมันคือตัวนี้
อืม
แปดแปดศูนย์แปดแปดสองแปดแปดสามแปดแปดสี่
แปด แปดแปดสอง แปดแปดสี่
คือคำว่าปปส
อ๋อ
ครับ
ครับ
นี่จุด
ที่มาของปปส
นี่จุดจับที่ถ้าง่ายสุดคือตัวนี้เลย
อืม
ถ้าออกเบิ้ลหน้าหรือพลิกกลับก็ได้
ครับ
เบิ้ลหน้าเบิ้ลท้ายอย่างนี้ฮะ
แต่เป็น ศูนย์แปดแปด
ครับ
สองแปดแปด สามแปดแปด สี่แปดแปดก็ถือว่าเป็นออกง่าย
อืม
ก็เหมือนจะควายงวดที่แล้วเลย
ครับ
อันนี้เบื้องต้นนะ
ครับ
นี่ถ้าผมดูบันไดก็ บันไดผมกับผมว่า เลขล่างก็มีเปอร์เซ็นต์ที่ว่าศูนย์จะมาล่างผมก็แล้วตัวเก่ามาเลยแหละ ศูนย์หกศูนย์สี่อยู่
อืม
ศูนย์หกกับศูนย์
ประมาณนี้
ครับ
สี่
เพราะว่าเราไปใส่ในอาจารย์แม่แล้ว
ครับ
อาจจะออกศูนย์หกหรือจะเบี่ยงนิดหน่อยแถบนี้ละ
อืม
เลขบนก็น่าจะเบื้องต้นสตาร์ทที่เบิ้ลก่อน
ครับ
เบิ้ลเลยสีแดง
หนึ่งหนึ่งสามสามแปดแปด
หกหก
หกหกแต่ว่าคำว่าปสปสเขาก็ให้เป็นแปดแปด
แปด
ถ้าออกง่ายขึ้นงวดเมื่อกี้
อืม
กล้วยสี่ตัวคนสี่คนก็เต็มเต็มสี่สี่วันนี้ถ้าออกง่ายๆก็ตามวานนั่นแหละ
อืม
แปดแปดแล้วก็หลักลอยก็เอาใส่เท่านี้เอา
ครับ
หรืออย่าพลิกไปพลิกมาสามประตูแล้วแต่บ่หัวนะ
ครับ
ครับ
นะ
อาจจะ
นี่ล่ะ
ศูนย์แปด ยังสี่ก็ได้สองแปดสามแปดสี่แปดยังสี่เนาะ
อ่า อันหลักร้อยเออ
ครับหลักร้อย
ถ้ามันใจว่าแปดแปดมากก็รูดสิบโตเลยก็ได้
ครับ
อืม
หลักร้อยรูดสิบโตก็ได้
อืม
แต่ว่าก็น่าจะมานะครับปปสเนี่ย คือรูปหนึ่งสามแปดหกเขาอาจจะเป็นเขาเรียกว่า เป็นปริศนาหลอก
ครับ
แต่ตัวที่ออกจริงๆน่าจะเป็นปปส
ปปส
ปปส
อืม
อาจจะพลิกกลับนิดหน่อยหรือจะหาบหรือ
แปด
หมุนหน้าหมุนหลังแล้วแต่คือแปดมีสองตัว
สอง
ครับ
และอีกตัวหนึ่งคือคำว่าสอเอาอะไรใส่ศูนย์ก็ได้
อืม
สองก็ได้สามก็ได้สี่ก็ได้อันนี้คือแบบหลักการง่ายๆไม่ต้องไปคิดอะไรมาก
ครับ
นี่ง่ายสุดแล้วจ้ะนี่ก็เขียนให้เป็นโบชัวให้แล้ว
ครับ
แต่ใครไม่มั่นใจว่าเบิ้ลคือปกติผมว่าเบิ้ลมาแน่นอนแต่ตามสไตล์นี้แต่ก็ยังห่วงหลายอย่างอยู่ก็เลยต้องเขียนเป็นรูดไปเลย
อืม
แต่ตัวหลักเขาจะมีแค่นี้ ใครจะชอบตัวอื่นก็ได้แบบนี้มันเป็นไปได้หมด
ครับ
ครับ
มีโอกาสที่จะเป็นเบิ้ลบางครั้งก็ คำว่าปปสเขาจะบอกในในในหนึ่งว่า หวยจะเป็นเบิ้ลนะแบบนี้
ครับ
อืม
เออเราก็เลยต้องการเบิ้ลไว้หมดทุกตัว แต่ตัวหลักเขาก็น่าจะเป็นตัวที่เขาให้มาคือหนึ่งสามหนึ่งหนึ่งสามสามแปดแปดหกหก
อืม ครับ
แต่มีสองมาแทรกก็เลยเป็นนี่ละ ตัวหลักก็คือแปดแปดนี่แหละแต่ว่าหลักร้อยใส่อะไร
อืม
นี่ตามวิจารณ์รูปภาพก่อนนะถ้าง่ายสุดก็คือแค่นี้
อืม
นอกนั้นก็
หลักร้อยจะเอาอะไรมาใส่
นอกนั้นก็ถ้าใครจะยังดูอาจารย์แม่ก็อาจจะเป็นไปได้อยู่
ครับ
อืม
ก็เลยยังห่วงห่วง เพราะว่าไปติดใจตรงปปสอย่างเดียวเนี่ยแหละ
อืม
ยังไงก็ต้องมีเบิ้ลนะ
ครับ
ตามตามตัวหนังสือ คือเขาใบ้มานิดๆแล้ว หรือหนึ่งแปดหนึ่งสามแปดหกอาจจะหลอกให้เราดูไปงั้นแต่อาจจริงๆเขาจะออกเบิ้ลปปส
อืม
อืม
ถ้าออกปปสก็ถูกอะ
ครับ
ถ้าออกคำว่าแปดสองตัวแล้วก็
อ๋อ
สองศูนย์สองสามสี่นั่นก็ใช่เลยอะประมาณนี้
อืม
อืม
คือหลักการง่ายๆ
ง่ายๆคือแปดแปดศูนย์แปดแปดสองแปดแปดสามแปดแปดสี่
เออสำหรับตัวอื่นก็เป็นทางกันไว้เฉย
ครับ
ใช่ครับ
ๆอันไหนที่สำคัญผมก็จะมาร์คให้นิดๆหน่อยๆอ่ะ
อืม
ก็ให้ไปเลือกเอาก็ น่าจะประมาณนี้เนาะ
ครับ
ครับ
ไม่มีอะไรนะมันเห็นเห็นอยู่แล้ว
อืม
มันมีตัวเลขมาด้วยที่สำคัญ
มันมีแล้วมันไม่ต้องแปลแล้วแต่ว่าเราจะจับแนวว่าเขาจะไปยังไงแบบนี้ครับ
ครับ
พอเราดูมุกงวดที่แล้วควาย สี่ตัวคนสี่คนมันก็ไปไหนถ้าออกเลขเบิ้ล
ครับ
สี่สี่
อืม
ตรงๆเลย
เออบางคนก็บอกว่ามันออกหกหกแล้วมันจะออกอีกเลยสี่สี่มันก็ออกให้เห็นแบบนี้แหละ
อืม
วันนี้
เดี๋ยวงวดนี้อาจจะออกมาแปดแปดทำไง
กันนะ ก็ออก
อืม
สี่แปดแปดแบบนี้ก็ตามลอตเตอรี่หรือแปดแปดสี่แบบนี้ก็ได้นะ
ครับ
อืม
นี่ตัวตรงมันที่สุดปปสก็อยู่ประมาณนี้
แปดแปดสี่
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 อืม
ถ้าแปดแปดสามมันจะใกล้เคียงเกินไปหรือเปล่ามันต้องขี่แต้ม
อืม
แปดสองก็พอได้แปดหนึ่งก็พอได้แปดโอ้ย มันมันจะเป็นสองเนาะ
ครับ
ครับ
แปดศูนย์ได้เห็นไหมเป็นเลขดังแล้วแปดศูนย์ แปดสองก็ได้แปดสามแปดแปดสามมันจะตรงไปน่าจะเป็นแปดสี่นะน่าสน
อืม
ตัวนี้แหละน่าสน
แปดแปดสี่ถ้าเป็นหกตัวเลยก็โอ้
อ๋อถ้ามาก็เป็นฟุกละสิบสองมา
เป็น
ศูนย์หกสามแปดแปดสี่
ก็ไม่แน่อะไรก็เกิดขึ้นได้
ครับ
ก็ลองดูเนาะลองดูก่อน
แล้วลุงปองฝันบ่ครับงวดนี้ฝันบ่
ลองดูลองดู
ฝันว่า
ครับความฝัน
ขึ้นกับฝันมารถ ขับรถรถเก่าเด้
ครับ
อืม
ห้าหกศูนย์สองไปอ่ะ เพื่อนบ้านตะวางดันรถมาทับรถผมแบนอยู่
อืม
อืม
ถ้าศูนย์เสียไปนี่ก็เลขศูนย์สงสัยจะเข่าลางนะแต่ว่าที่นี่ก็ ขึ้นก่อนนู้น
ครับ
ฝันว่าไปเตะบอลเตะบอลน่ะศูนย์มาผมว่ามาล่างแท้
อืม ครับ
รองเท้าหายเกือบ สียกให้เบิ้งก็บ่ได้
ครับ
อืม
มันมีเลขอยู่เบอร์เจ็ด
เบอร์เจ็ด
อืม
มันก็หนึ่งศูนย์หนึ่งศูนย์เจ็ดตัวเดียวกันอาจจะเพี้ยนนิดเนาะ
ครับ
ให้หกศูนย์อาจจะออกเจ็ดศูนย์ก็ได้
อืม
เลขดังเขาแปดศูนย์มัน
เออเนี่ย
เอาก็เลขลองไป
เอาเอาลองมา
นี่ว่ามีแค่นี้ฝันแค่นี้
ครับ
อืม
แต่สุดท้ายเราต้องมาดูที่ปก ฝันอะไรก็ต้องเข้าที่ปก
ครับ
แต่เกี่ยวกับยาเสพติดบางทีมันก็มีศูนย์คือโซนล่างแต่บนก็น่าจะตามนั้นละตามที่ผมบอกในทาง
อืม
ตัวอื่นที่ผมไม่พูดถึงก็ให้ไปคิดเอาเองเนอะ
ครับ
อืมอืม
มีบอยชัวอยู่มากๆยังไหวอยู่
พิจารณาเอา
ครับ
พิจารณาได้หม่องไหนบ่ได้เบา
ครับ
คือสามห้าสี่อะไร
เบิ่งเอาเด้อ
สองห้าสี่สามสอง
ให้พิจารณาเองเท่านั้น
ห้า สามสองสี่พิจารณาเอง
พิจารณา
ไม่พูดถึงไม่พูด
ไม่พูดถึง
นี่เลขเลขสามตัวเลขสามตัว
อืม
บ่บ่เว้าปล่อยให้ออกเด้อ
บ่เว้าปล่อยให้ออก
อืม
นั่นนะก็ประมาณนี้ละ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวแคปหน้าจอไปไปไปพิจารณาเอาเลยครับเด้อ
ก็ไล่อีหลีก็บ่หลายดอก
ครับ
อะไรตัวหลักอีหลีก็บ่หลายอยู่ประมาณ สี่ ประมาณแปดโตเองนั่นแหละเป็นตัวกันจะซื้อ
แปดโต
ครับ
ก็ลองดูอะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับ
ก็ลองดู
ตัวติดดาวนี่มักจะออกนะตัวติด
ไม่แน่นอน
นะครับ
ดาวเนี่ย
ตัวติดดาวก็ชอบออก
ตัวติดดาวบอก
นะ
ครับตัวติดดาวคือ
ตัวใดติดดาวนะตัวนั้นมีเปอร์เซ็นต์นะ
นี่แปลกเนาะลอตเตอรี่งวดนี้มาเป็นตัวเลขเนาะ
มันก็มาหลายงวดแล้ว
บ่
ว่า
จนจำได้แล้ว
เออ
จำได้
โมกมากแบบนี้จำได้แล้วว่าเออค่อนข้าง
อืม
ปปส
ก็ก็พยายามให้ดูนะอะไรที่มากไว้ก็คิดคิดเอาอะ
อืมครับ
ครับ
แต่ผมโบซี่บอกว่าเป็นตัวใดดอกให้เบิ้งเอาเอง
อ่า ให้เบิ่งเอาเองนะครับ
แคปไปดูนะครับคุณผู้ชม
เนาะ
อ่ะแคปไปดู
ก็ สุดท้ายก็เขาให้โจทย์มาอย่างนี้
ครับ
ครับ
ถ้าออก ให้ข้อคิดว่าถ้าออกปปส มันต้องแปดแปดตบท้ายด้วยอะไรแบบนี้
อืม
แต่หวยส่วนมากเขาจะไม่บอกตรง
ครับ
ครับ
เราจะพลิกกลับแปดแปดไปอยู่ท้ายก็ลูดลูดลูดหลัก หลักร้อยเอา
อืม
เบื้องต้นหลักร้อยตัวหลักเขาก็มีแค่นี้นี่ให้แนวคิดแค่นี้
อืม
อันนี้คือเบิ่งง่าย
แคปไปดู
เอาแบบง่ายๆอาจจะหวยออกอาจจะออกสปป
ๆเบิ่งง่ายๆเนาะ อืม
ไม่ออกปปส
สปป
อ๋อสปป
คือมันจะเหมือนกับฝันนะแปลปกก็เหมือนฝันคือ
แปดแปด
เห็นอะไรก็ต้องกลับกัน
เออ
เขาบอกปปสแต่หวยจะออกสปป
สปป
ให้ข้อคิดแค่นี้
สามแปดแปดสองแปดแปดอ่ะแปลให้หน่อย
stop ไว้
สี่แปดแปด
หนึ่ง
ไป stop ไว้อย่างเดียวเลย
สี่แปดแปด
<laughs> แค่เนี้ยเนาะโอเควะ
อ่ะโอเคเลยครับลุงป๋องอ่ะโอเคครับขอให้มีโชคทุกๆคนนะคร
นะโอเคเนาะ ขอให้มีโชคและมีลาภเด้อมัน
ขอให้มีโชคัมีลาภเฮง
บ
อืมจ้า
ปังๆกับ
สำหรับวันนี้
โอเค
ลุงป๋อง
ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผมสวัสดี
ครับผม ครับผมครับขอบคุณลุงป๋องนะครับผมเพื่อเป็นแนวทาง
มาดูนะครับสำหรับแนวทาง เป็นแนวทางของพี่น้องกันหน้าเอา
ขอขอไม่หน่อย
นะครับแปลผลสลากกินแบ่งรัฐบาล
ครับผมครับลุงป๋องนะครับผมเพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชค สลากกินแบ่งหวยรัฐบาลไทยนะครับผมงวดประจำวันที่สิบเอ็ดวันที่หนึ่งพฤศจิกายนนะครับผมสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับผมกับลุงป๋องนะครับผมคนที่แปลปกลอตเตอรี่ แม่นมาแล้วหลายงวดนะครับท่านผู้ชมครับก็หลายท่านคงจะรู้จักผ่านสื่อต่างๆนะครับผมกับลุงป๋องนะครับผมแผงลอตเตอรี่นะครับผมที่ ตรงนี้นะครับท่านผู้ชมนะครับผมลุงป๋องนะครับผมให้โชคแม่น นะครับ งวดที่แล้วก็เข้าเต็มๆเลยนะครับผมงวดที่แล้วเนาะ งวดที่แล้วเข้าเต็มๆนะครับผมงวดนี้ก็ไม่แน่นะครับท่านผู้ชมครับก็เพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคนะครับผม ก็ขอให้ทุกท่านมีโชคมีลาภกับลุงป๋องนะครับผมยังไงเดี๋ยวเราจะมาตามต่อให้งวดครั้งต่อไป นะครับผมท่านผู้ชมนอกกับนอกขอให้ทุกท่านเฮงๆปังๆนะครับฝากท่านผู้ชม กดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามช่องบ่าวศักดิ์คักอโรดนะครับผมตัวเลขที่ขึ้นให้ท่านผู้ชมได้ดูได้เห็น ก็ สังเกตเอานะครับดูเอาเผื่อชอบตัวเลขของลุงป๋องก็ ลองพิจารณาดูนะครับท่านผู้ชมครับทุกอย่างไม่แน่นอนนะครับผมเผื่อ เราดวงดีนะครับผมเผื่อเป็นเลขที่ถูกใจตรงกับเลขที่คิดไว้นะครับท่านผู้ชมก็ อาจจะมีโชคมีลาภได้นะครับผมไม่แน่นอนนะครับผมอ่ะสำหรับคลิปนี้นะครับผมผมขออนุญาตลาท่านผู้ชมแค่นี้ก่อนนะครับผม สวัสดีครับ